สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ลูกหยีที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีนะคะ วันนี้เราก็ยกบูธของคูโบต้านะคะ สายวิทยุมาที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีเลย วันนี้นะคะเราก็จะมาพามาดูน้องจ่าฝูงคันใหม่รุ่น L5228 นะคะ พร้อมกับตู้แอร์และใบมีดคันล่างนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ทางเรายกมานะคะ ถ้าลูกค้าที่เดินเข้ามาในบูธของงานดอนของเรานะ เราจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทให้ลูกค้าเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นเครื่องปลูกมันสำปะหลัง รวมอุปกรณ์ 3 ขั้นตอนในการปลูกนะคะ ก็จะมี1ยกล่องพร้อมใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะ แล้วก็2ตัดท่อนพันธุ์3ปลูก พร้อม 3 ขั้นตอนในอุปกรณ์ชิ้นเดียวเลยนะคะ เครื่องปลูกมันสำปะหลังนะ แล้วก็จะมาพบกับ น้องบอลเซลล์รถขุดนะคะ เดี๋ยวให้น้องเซลล์รถขุดนะคะ แนะนำ
ไม่ต้องติดก็ได้พี่
รถขุดนะคะ
ครับสวัสดีครับผมเซลบอลรถขุดคูโบต้านะครับก็วันนี้พี่ท่านไหนที่ ดูไลฟ์อยู่นะครับยังไม่ได้มางานดอนก็วันนี้เพิ่งจะเป็นวันแรกเนาะก็อาจจะพี่ยังติดภารกิจงานกันอยู่ก็ ว่างๆสะดวกมางานดอนเนี่ยก็มาเจอกับเซลบอลได้ก็วันนี้โปรโมชั่นของรถขุดของเซลบอลจะพาไปชมนะครับ ก็วันนี้มีมาโชว์นะครับทั้งหมด 3 รุ่นนะครับเป็น KX 033 ขนาด 3 ตันนะครับแล้วก็ U55 ขนาด 5 ตันแล้วก็มี U1 1.7 ตันนะครับที่นำมาโชว์ในงานดอนวันนี้ก็โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่จองในงานดอนนะครับ อย่างตัว3 ตันเนี่ยสามารถทำฟรีดาวน์ให้ได้เลยก็คือผ่อนงวดแรกเนี่ย จะเดือนเมษายนมีโปรใช้ฟรี3 เดือนแถมให้ด้วย เปลี่ยนใหม่ 1,500 ก็สุดพิเศษเลยสำหรับโปรงานดอนปีนี้ต่อที่ท่านไหนที่ อยากเดินอยากมาเดิน ชมบูธก็มาเจอกับเซลบอลได้เลย เป็น U55 นะครับก็ออกรถเดือนนี้สามารถ แบบฟรี อุปกรณ์ต่อพ่วงไปแล้วก็ผ่อนงวดประตูก็คือฟรีดาวน์ไปได้เลยก็จะมีหัวเจาะไฮดรอลิกหัวสว่าน ตัวบดอัดนะครับ เป็น KX 033นะครับเครื่องยนต์3สูบ4จังหวะ ขนาดเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 29.7 แรงม้านะครับ
แล้วเราก็จะมีน้อง MU 49นะคะ พร้อมใบมีด ด้านล่างข้างล่างนะคะด้านล่างนะข้างล่างนะ เข้ามาโชว์เหมือนกัน แล้วก็จะมีน้อง MU 57ที่สามารถใช้ในงานไล่ได้นะคะ
ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะแทรกเตอร์
ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นออกรถ0 บาทเหมือนกันค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหรือทักเข้ามาในเพจของคูโบต้าสรรค์วิทยุได้เลยนะคะพี่ เราก็จะมีรุ่นน้อง M70 เข้ามาโชว์เหมือนกัน ก็จะมีไปพร้อมกับใบมีดคานล่างนะคะ
M70 นี่จะเป็น
เดี๋ยวให้พี่ลองพาชมตัวรถ M70 M70 นะคะ จะไถลึกแรงเต็มพลังนะคะแทรกเตอร์รุ่น M นะคะ จะตอบโจทย์งานนาข้าว ในไร่นะคะนอกนั้นนะคะยังมีความแรง ของเครื่องยนต์และยังมีความคล่องตัวในการใช้งานด้วยระบบเกียร์ที่ว่าแข็งแรงนะคะแทรกเตอร์ ได้เลย เครื่องยนต์ที่เป็นโตโยต้านะคะ ขนาด70แรงม้า
ต่อไปจะเป็นตัว
รุ่น
New M Series ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ จะเป็นรุ่น M7508 นะคะ รุ่นพี่ใหญ่ของเราจะเป็นรุ่น M นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เป็นส่วนลด อุปกรณ์เป็นใบมีดลด 50% ทุกรุ่น้เลย
โอ
ไม่ว่าจะเป็นน้อง M75 M88 M98 M108 แต่วันนี้นะคะ ความพิเศษของร้านเราก็คือเรามีน้อง M108 ที่เป็นรถสาธิตของร้านที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าทางร้านมีเป็นM108
ได้
ติดตู้แอร์ไหมวันนี้นะคะ ที่บูธของเรานะนำ M108 เป็นตู้แอร์นะคะ เป็นรถสาธิตเข้ามา
ค่ะ
ก็คือลูกค้าที่สนใจอยากติดตู้แอร์ทางร้านมีบริการนะคะดีลกับทาง ตู้แอร์ให้เนาะมีบริการให้เผื่อใครสนใจนะ
แล้วส่วนมากช่วงนี้ลูกค้า เน้นเป็นรุ่นไหนคะช่วงต้นปี
ช่วงนี้ก็จะมีเป็นรุ่นถ้าเป็นรุ่นใหญ่รุ่น M ก็จะเป็นพวก98 108 75 เหมือนกัน โซนมาก็จะเป็นรุ่น AL 5228 8นะคะที่ตัวนิยมที่สุดนะตอนนี้นะ แล้วก็เป็นรุ่นเล็กของเราอีกรุ่นหนึ่งที่ยังพลาดไม่ได้เลย เป็นรุ่นเล็กของเราก็คือจะเป็นรุ่น B ก็จะมีตั้งแต่
อ๋อ
B อันนี้ B อะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ อันนี้เป็น B21 ตอนนี้ก็มีโปรน้อง
B21 ใช่ไหมเอ่ย
น้องเล็กของเรานะ ก็จะมีโปรเหมือนกันไม่แพ้กันกับพี่รุ่นใหญ่เลย จะมีเป็นแถมฟรีโครงการอ้อยนะคะ มูลค่า17,000 บาทเนาะรุ่นก็คือจะฟรีตั้งแต่รุ่น B21 B24 B27 นะคะ สามารถมีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะ
เดี๋ยว สักครู่นะคะเดี๋ยวจะเริ่ม มีการแสดงเนาะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มมีการแสดงยุทธหัตถีนะคะที่บริเวณลานการแสดงนะคะ
ทีนี้เรามาต่อกันเนาะก็จะมีเป็นรุ่น B24 ที่เรานำเข้ามานะคะ จะมีอุปกรณ์เสริมให้ก็คือจะเป็นรุ่นผานพวนผานหกจานนะคะ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีนะคะ แต่ตัวนั้นที่เรามาโชว์ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นถังฉีดหญ้า ผานหกจาน ถังริปเปอร์ทางร้านมีหมดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นรุ่นไหนสามารถสอบถามเซลล์เข้ามาได้เลยนะคะ รุ่นน้องรุ่นเล็กก็เหมาะเข้ากับการไล่ข้าวร่องอ้อยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปงานสวนเล็กๆเป็นงานที่ไม่ค่อยค่อนข้างที่จะหนักเราก็สามารถเลือกเป็นรุ่น B เข้าไปดูแลได้เลยนะคะ
ก็ช่วงหลังจะมีใช้รุ่น B ในการพรวนร่องมันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะลองมาเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันหรือจะเป็นงานสวนผักพืชเล็ก ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราสามารถเข้าเป็นเอาไปใช้ก็คือเป็นรุ่น B แต่เข้าไปได้ดูแลเหมือนกัน พิเศษนะคะ รุ่น B เนอะรุ่นใหม่ก็จะเป็นแถมเบรกให้ 5 ก้อนเลยนะคะพร้อมกับฟรีโครงการอ้อยเหมือนเดิมพิเศษสุดๆสำหรับน้องรุ่น
ค่ะ
B โปรโมชั่นเหมือนเดิมเลย ออกรถคูโบต้าสายวิทยุ0
ใช่ค่ะ
บาทเหมือนกันเลย
0 บาท แล้วต่อไปก็จะเป็นรถดำนา
เดี๋ยวเรามาให้เซลล์ เดี๋ยวลูกหยี พามาดูเป็นรุ่นรถดำนา ดำนาเป็นดูน้องเล็กของเราสุดเลย ก็คือจะเป็นเดินตามนะคะ เดินตามก็คือจะมีเป็นนั่งขับหกเดินตาม6แถว แล้วก็เดินตาม4แถว รุ่นที่ใหม่ของเราเลย ก็คือจะเป็นตัวนั่งขับ6แถวที่มีตัว GPS นะคะ
เพิ่งเปิดตัวไปปีที่แล้ว
แล้วก็มีวินไฟฟ้า ใช่ เพิ่งเปิดตัวไปปีที่แล้วเหมือนกัน ก็คือจะมีตัวเป็น เครื่องวินไฟฟ้าให้ไปในตัวเลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ก็คือความพิเศษของเขาก็คือฐาน
แล้วก็
นะคะเขาจะเพิ่มความมาให้เพิ่มอีกฐานหนึ่ง
อืม
ความยืนใส่ก้าก็คือมีระยะการใส่ก้าที่มากขึ้น
ใช่
กว่ารุ่นที่เป็นตัวสีฟ้าที่ลูกค้าชอบเรียกเป็นตัวนิยม แล้วก็จะมีร่มมาให้ด้วยแต่ว่า
เริ่มขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่ใช่ไม่ร้อนแน่นอน
แล้วก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนทางตรงอัตโนมัติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีโปรโมชั่น
คือสะดวกสบายมาก
แล้วก็จะมีรุ่น8แถวนั่งขับเหมือนกันนะคะ8แถวนั่งขับของเราก็จะเหมือนกันก็คือมีตัว GPS เนอะแล้วก็มีวินไฟฟ้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกัน ก็คือ แรงม้านะคะที่เพิ่มขึ้นมาพร้อมฟังก์ชันระบบขับเคลื่อนทางตรงอัตโนมัติ รอบไฟฟ้ามีแรงฉุดกระชากสูงที่สุดถึง 13,000 ปอนด์ทีเดียวนะคะ ลดแรงลดเวลาการขึ้นจากลง ระบบนะคะเคลื่อนทางตรงอัตโนมัติเนาะไม่ต้องควบคุมบังคับพวงมาลัยตลอดเวลาสะดวกสบายต่อผู้ขับขี่ ความเร็วในการปักดำนะคะ ความเร็วในการปักดำเนาะเป็น 1.7 เมตรต่อวินาทีเลยพิเศษสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ระบบความควบคุมนะคะ แผงปักดำระบบควบคุมแผงปักดำใต้พวงมาลัยแบบ4ทิศทางใช้เพียงปลายนิ้วแค่สัมผัสนิดเดียวพิเศษสุดๆเลยนะคะ ประหยัดเวลาได้มากขึ้น
ก็พื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายด้วยค่ะอันนี้
ใช่ค่ะ เวลาที่ลูกค้ายืนใส่ก้าด้านหลังก็จะมีที่ที่ปริมาณที่กว้างขึ้น
ใช่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น8แถว
8แถวนั่งขับเลยค่ะ
คันนี้ก็คือจะเป็นตัวท็อปของ
ของทางร้านเลยก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือตัวท็อป8แถวนั่งขับเลยค่ะ
ทางร้าน แล้วทางด้านหลังนะคะเป็นตัว
เราก็จะมาเจอเนาะ DC 120นะคะ
ไม่ใช่ DC 93
เดี๋ยวนะคะเป็น DC 93ที่เราเอามาโชว์
ใช่ตัวนี้จะเป็นตู้แอร์ แล้วก็ ต่อพ่วงกับตัวหัวบิดข้าวโพดนะคะ ตัวนี้จะเป็นถึงน้องจะเป็นรถสาธิตนะคะ เป็นตัวหัวบิดข้าวโพด เป็น DC 93ขนาด 93 แรงม้านะคะ สำหรับใครที่เข้ามาก็ขอ กดไลค์กดแชร์กันคนละหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู รถ ที่ ยอดนิยมที่สุดในงานดอนก็คือเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์ดีเซลพร้อมโครงสยาม
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะทางร้านน้องก็นำตัวเครื่องยนต์ดีเซลของคูโบต้า ZP 155 พร้อมบวกด้วยโครงสยามเข้ามาโชว์นะคะโปรโมชั่นนะตอนนี้ก็คือจะมีฟรีดาวน์ สามารถส่งแบบรายเดือนราย 6 เดือนและราย 3 เดือนโดยแบบไม่มีงวดย่อยได้เลยนะคะพี่ใครที่สามารถอยาก ใช้ตัวนี้เนาะและที่กำลังลังเลสามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะคะเพราะว่าเราจะมีหลายแรงมากเลยและตัวนี้ก็คือแรงเต็มสูบสู้งานหนักนะคะ จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้เหมือนกันค่ะพร้อมโครงสยามเลยนะ
ใช่ก็คือตอนนี้ก็คือออกรถ0 บาทเหมือนกัน
0 บาทที่คูโบต้าสรรวิทยุค่ะ
แถมใช้ฟรี 6 เดือน นอกจากนี้นะคะ ภายในงานเราก็จะมีบูธ ลงทะเบียนแจกของรางวัลเป็นที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นโดรนการเกษตรของเรา
ใช่ค่ะวันนี้เรามีโปรโมชั่นโดรนการเกษตรลูกค้าที่ ออกรถกับเรานะคะเราจะสามารถลงทะเบียนขึ้นใบขับขี่และครอบครองให้ลูกค้าฟรี ทุกขั้นตอนเลยในการที่ออกโดรนและมีประกันชั้นหนึ่งไปให้พร้อมทุกรุ่นเลย แล้วสำหรับโปรพิเศษสุดๆก็คือลูกค้าท่านใดที่ออกโดรนในเดือนนี้ก็จะทำดาว 50% แบบไม่มีงวดย่อยได้เลยค่ะส่งแบบรายเดือนไม่มีงวดย่อยได้เลย
แล้วที่สำคัญเรามีช่างไปบริการสอนให้ถึงบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพบกับทีมงานเข้าไปดูแลบริการ service ให้ได้เลย
แล้ว กี่วันบ้างคะที่ช่างจะเข้าไปดูแลเรา
พร้อมเข้าไปดูแลทันทีค่ะพี่เมื่อลูกค้าต้องการหรือมีปัญหาด้านไหนติดต่อมาที่เซลล์ได้เลยเซลล์ก็จะประสานงานฝ่ายบริการเข้าไปดูแลให้ค่ะ
เอ๊ะเราซื้อโดรนครั้งแรกเนี่ย เราจะมีช่างไปบริการกี่วัน
มีค่ะเราจะมีการสอนอบรมให้2วันนะคะก็คือลูกค้าท่านใหม่ที่บินไม่เป็นหรือกลัวบินตกบินร่วงนะไม่ต้องห่วงเพราะเรามีการที่ทีมงานสาธิตเข้าไปดูแลให้ส่งมอบให้2วันค่ะ
อืม หรือถ้าสงสัยอะไรอีกก็สามารถติดต่อมาได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยติดต่อสอบถามที่เซลล์ลูกหยีได้เลยนะคะ 0923974433 หรือจะทักเข้ามาในเพจคูโบต้าสรรค์วิทยุของเราได้เหมือนกัน
เอ๊ะตอนนี้เรามี สินค้าตัวใหม่ที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งอย่างก็คือแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะ
แผงโซลาร์เซลล์เราก็มีเหมือนกันนะคะ ใครที่ติดต่อเหมือนใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทักทางเพจได้เหมือนกัน เพราะเรามีเป็นตัวน้องใหม่แผงโซลาร์เซลล์ เป็นชุดปั๊มหอยโข่งหรือว่าลูกค้าเหมือนแบบว่ายังเป็นแบบลูกค้ามือใหม่ ยังไม่รู้รายละเอียดข้อมูลตรงไหนก็ทักมาขอรายละเอียดจากเซลล์ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเซลล์เข้าไปดูแลให้ค่ะ
ใช่
ผ่อนแบบรายเดือนได้เหมือนกันนะฟรีดาวน์เหมือนกันนะพี่เป็นโปรโมชั่นตัวเดียวกับเครื่องยนต์เลย
โอ้ดีเลย แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้แทรกเตอร์ของคูโบต้าเนี่ยดูแลอย่างรุ่น L ดูแลกับรุ่น N ตอนนี้ดูแลกันกี่ปีแล้วอะคะ
ตอนนี้มีโปรพิเศษสุดๆของชุดแคร์อุ่นใจ เดิมทีนะคะจะรับประกันให้ 2 ปีแรก แต่ทีนี้เรามีพิเศษสุดๆสำหรับเดือนนี้เนาะมีเป็นชุดแคร์อุ่นใจให้ปีที่ 3 4 5 ก็คือจะดูแลตรวจเช็คเพิ่มเข้าให้อีกปีละ 2 ครั้งค่ะ ลูกค้าก็จะรู้สึกพิเศษว่าเราดูแลควบคุมในการบ้านบริการได้มากขึ้น
ดูแลกันยาวๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ดูแลกันยาวๆเลยค่ะพี่
แล้วก็หมดกังวลเรื่องอะไหล่เพราะว่าเรามีอะไหล่แท้จากคูโบ่ต้า
ใช วันนี้นะคะเราก็มีทางบูธอะไหล่เข้ามาเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวเราไปชมบูธอะไหล่ว่า อะไหล่แท้คูโบต้าลดกี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราพาไป เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่ๆกันนะ
ครับอะไรงานน้อยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดทุกรายการ 20%ครับถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับ แล้วก็มีน้ำมันนะครับ ที่ลดราคาเป็นพิเศษนะครับ จาก น้ำมันเครื่อง 6 ลิตรนะครับ จากราคา 640 บาท จะลดราคาเหลือแค่ 560 นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องขนาด 3 ลิตรนะครับ จากราคา 345 บาท ลดราคามาเหลือ 325 บาท แล้วก็มีน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ขนาด 6 ลิตร ปกติราคา 720 บาท จะลดเหลือ 680 บาท น้ำมันไฮดรอลิกขนาด 18 ลิตรนะครับ จะเหลือ จากราคาปกติ 1,980 เหลือ 1,770 แล้วก็มีน้ำมันไฮดรอลิกลดฝุ่นนะครับ ขนาด 6 ลิตร ตัวนี้มาใหม่นะครับ จากปกติ 730 บาท ลดเหลือ 660 นะครับ แล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกลดฝุ่นนะครับ ขนาด 18 ลิตร จากราคาปกติ 1,990 เหลือ 1,650 บาท แล้วก็สุดท้ายนะครับ น้ำมันเกียร์เบอร์ 140 ขนาด 3 ลิตรนะครับ จะจากราคาปกติ 390 บาท จะลดเหลือ 370 บาทครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าสนใจนะครับ มาเที่ยวงานดอนนะครับ ก็ สามารถแวะดูได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดบิลแล้วก็ไปซื้อสาขาใกล้บ้านได้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวเราจะมา
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรามาให้พี่ แจ้งโปรในการที่เรามางานดอนลูกค้าจะอุ่นใจและความพิเศษอะไรบ้าง
แนะนำ
ก็จะมี โครงการ อะไรวะแคร์5 ปีอ่ะ ก็จะมีโครงการแคร์อุ่นใจที่เราจะต้องไปตรวจเช็ค รถทั้งหมด5 ปี11 ครั้ง ครับ แล้วก็มีส่วนลดค่าไร่สูงสุด 20% เฉพาะในงานดอนนะครับพี่
แล้วใกล้ๆนี้เราจะมี ที่มีโครงการอะไรคะเดือนหน้า ได้ข่าวว่าเดือนหน้า
เดือนหน้าเราจะมีโครงการอะไรพิเศษไหมคะพี่ช่าง
อ๋อเป็นโครงการใน Service Day ครับ ที่จัดตามจุดต่างๆในจังหวัดสุพรรณบุรี ก็จะมีส่วนลดค่าไร่สูงสุด 15% ครับ
ขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกบูธหนึ่งนะคะที่ถ้าแวะเราเข้ามาที่บูธคูโบต้าแล้วก็จะมี
ใครที่ผ่านเข้ามาบูธของเรานะหนูฝากนิดนึงให้พี่ๆนะคะ
ใช่
ช่วยมาลงทะเบียนที่บูธลงจุดลงทะเบียนของเราทีก็จะมีพี่ๆทีมงานนะคะ จุดลงทะเบียนที่พวกพี่เข้ามาสามารถแวะมาเยี่ยมชมปุ๊บ มาที่จุดลงทะเบียนได้เลย เราจะมีของรางวัลแจกให้พี่ๆด้วยนะ แล้วก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะเข้ามาเผื่อจะมีของติดไม้ติดมือกลับไปในบูธเราเนาะ วันนี้นะคะลูกหยีก็ ต้องขอตัวไปแล้วนะ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะใครที่เข้ามาอย่าลืมเข้ามาแวะบูธของหนูด้วยนะบูธของคูโบต้าสรรค์วิทยุของเรานะคะก็คือลงทะเบียนให้หนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ